สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เสนอ Mitsubishi Strada G-Wagon ค่ะ ปี 1999 ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ค่ะ ใช้งานปกติ เอกสารมีครบนะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่อง 2500 ดีเซลนะคะ รถอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ ขึ้นเบอร์คนขายไว้ให้ในคลิปนะคะ เผื่อสนใจมาลองขับ ดูรถได้ที่ปทุมธานีค่ะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ใช้งานปกติค่ะ ภายนอกภายในสะอาดนะคะ เบาะเรียบร้อย ค่ะ เบาะก็ปกติค่ะ ไม่มีรอย ดูรถที่ปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวแจ้งเบอร์คนขายไว้ในคลิปนะคะ ค่ะ นัดคนขายมาทดลองขับ ที่ปทุมธานีค่ะ